สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆต่อขึ้นไป หาคอนะคะก็ต่อเก็บคอนะคะหลังเรา ต่อขึ้นมาได้แถวหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งทางนี้ เหลือฝั่งนี้เราก็จะพา ต่อขึ้นไปนะคะ อันนี้เราก็จะพาต่อสำหรับคนที่ทำเป็นแล้วก็จะไม่ต้องอะไรมากนะคะ อันนี้ก็เผื่อคนที่เพิ่งจะเข้ามาหรืออาจคนที่ยังไม่เคยต่อนะคะ จะต่อให้ดูนะคะ เราทำมา2มุมนะคะทำมาก่อน2มุมแล้วมุมเราจะมาเชื่อมตรงมุมที่3ตรงนี้เราก็ขึ้นมา3หลักแล้วก็ขึ้นโซ่2ไว้นะคะ เพราะว่าจุดตรงนี้ จะอธิบายว่า จุดตรงนี้นะคะ เราจะต่อตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้นะ มุมนี้ มุมนี้ แล้วก็ คือจะต่อมุมนี้แล้วก็มาเชื่อมตรงโซ่5ตรงนี้ แล้วก็มาต่อมุมนี้ แล้วก็มาโซ่5แล้วก็มุม แล้วก็โซ่5แล้วก็มุม มุมจะมีอยู่1 2 3 4นะคะ เราจะมาต่อกัน คือเราก็ต้องเริ่มทำมุมขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้เราไม่ต่อเราก็ทำมาก่อนทำมา แล้วเราก็จะเริ่มต่อกันเลยนะคะ ก็จับขึ้นมาเลย ตรงนี้ นะคะ มุมนี้ เวลาเราต่อเราจะใช้ต่อด้านผิดนะคะ เอาด้านผิดออกมา ด้านผิดชนกันอย่างนี้นะคะ เราจะทำด้านผิด อย่างนี้ โซ่2นะคะ ก็จะพาต่อให้ดู ส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นการต่อตรงช่วงคอนะคะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าให้ทำ เก็บคอตอนช่วง รอบสุดท้ายของเก็บคอของ5มุมดอก5มุมค่ะ เดี๋ยวจะพาทำตรงนั้นนะคะ ตอนนี้คือพาทำตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็มาเอ็กลงตรงนี้นะคะ เอ็กลงตรงนี้ก่อนแล้วก็โซ่2โซ่2มา เอ็กโซ่5ตรงนี้ แล้วก็โซ่2ข้ามกลับมา ข้ามกลับมา มาเอ็กตรงนี้ โซ่5ฝั่งนี้ แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ทำมุม โซ่3ควักพันในหลักนะคะ แล้วก็ทำอีกหลักหนึ่ง แล้วก็โซ่3แล้วก็พันในหลัก แล้วก็ ขึ้นอีก1หลัก หลักที่3นะ แล้วก็โซ่2โซ่2เราจะมาเชื่อมกับตรงนี้ จุดเชื่อมต่อของมุมตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็โซ่2โซ่2ข้ามกลับมามาลง1หลัก ตรงนี้ แล้วก็ลงหลักที่ แล้วอันนี้เป็นหลักที่5นะคะ หลักที่5ของกีบ โซ่3แล้วก็ควักในหลัก อีก1หลัก แล้วก็โซ่3ควักในหลักเหมือนกันเสร็จแล้วก็มาลง x ตรงนี้โซ่5แล้วก็โซ่2ทีนี้เราก็จะข้ามกลับมาเชื่อมกับ ฝั่งนี้กับดอกนี้ โซ่5แล้วก็โซ่2ข้ามกลับมาแล้วก็มา x ตรงนี้ตรงโซ่5แล้วก็ทำ กลีบถัดไป ขึ้นกลีบถัดไปก็โซ่3แล้วก็ ควักในหลักแล้วก็อีกหลักที่2โซ่3เหมือนกันแล้วก็ควักในหลัก หลักที่3 1 2โซ่2นะคะแล้วก็ มาเชื่อมกับ มุมตรงนี้จุดเชื่อมต่อของดอกนะคะ ของมุมตรงนี้ แล้วก็โซ่2ข้ามกลับมา ลงหลักที่4แล้วก็หลักที่5โซ่3ควักในหลัก แล้วก็หลักที่6โซ่3ควักในหลัก แล้วก็ x ลงช่องโซ่5ตรงนี้ แล้วก็โซ่2โซ่2เราจะมาต่อกับจุดนี้โซ่5ตรงนี้ แล้วก็โซ่2ข้ามกลับมา x ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นกลีบนี้เป็นกลีบสุดท้ายนะคะของการเชื่อมต่อ หลักแรก หลักที่2โซ่3ควักในหลัก แล้วก็หลักที่3โซ่2แล้วก็มาเชื่อมกับจุดนี้ จุดสุดท้ายกลีบสุดท้ายนะคะแล้วก็โซ่2ข้ามกลับมา แล้วก็ หลักที่5หลักที่5โซ่3แล้วก็ควักในหลัก แล้วก็หลักที่6 2 3ควักในหลัก ได้อย่างนี้นะแล้วก็มาเอ็กลงตรงโซ่5ตรงนี้ เสร็จนี้ก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็มาเอ็กลงตรงจุดเริ่มต้นของงาน เสร็จแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะเสร็จเป็นอันเสร็จนะคะ คือการต่อดอกของเรานะคะ จะให้ดูว่าดอกออกมาแล้วเป็นยังไง อย่างนี้นะคะ เราวิธีต่อเราคือต่อด้านผิดอย่างนี้ใช่ไหมพอเราก็พลิกเวลาเราดูงานเราก็หันกลับมาดูด้านนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราเริ่มต่อจากจุดนี้นะคะเราต่องานด้านเราทำงานด้านซ้ายนะคะ ต่อจากจุดนี้แล้วก็มาจุดนี้แล้วก็จุดตรงนี้จุดเชื่อมต่อตรงนี้แล้วก็จุดนี้แล้วก็มาจุดนี้ จุดนี้จุดนี้คืออย่างนี้นะคะจะออกมาอย่างนี้นะคะอันนี้คืองาน จะต่อขึ้นไปหาคออันนี้คือเป็นแขนใช่ไหม นี่คือแขนนะคะเราก็จะต่อขึ้นไป แล้วก็จะต่อเก็บงานขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อย่างนี้ เราก็จะเก็บขึ้นไปเรื่อยๆเก็บขึ้นไปเรื่อยๆจนได้ความแคบของคอตามที่เราต้องการ นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ ไว้ได้นะคะเป็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ